สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel บทสวดคาถามหาจักรพรรดิ9จบ ช่วยเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ช่วยส่งเสริมบุญบารมี ช่วยให้แคล้วคลาด ปราศจากพยันตราย หากทุกท่านพร้อมแล้ว ให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ เจ้าของคาถา หลวงปู่ดู หลวงตาม้า และพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิธาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ
สัพเพ พุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศล จากการสวดคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ ให้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ให้แก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย บิดามารดา ท่านที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี ครูบาอาจารย์ เราสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี ขออุทิศให้แด่พรหมเทพเทวดา ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ จงเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญกุศลในครั้งนี้ หากทุกท่านพึงพอใจ ได้รับบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ขอให้ท่าน ให้อโหสิกรรม ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านในครั้งก่อน และ ได้โปรดประทานพร ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ในหน้าที่การงาน ทำธุรกิจการค้า ก็ขอให้มีผลกำไรดี ประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ